วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณมนตรีพรวสันต์นะฮะนะครับ ซึ่งเป็น IT Manager นะครับของ Western Digital ประเทศไทยนะซึ่งเป็นบริษัทผลิตฮาร์ดดิสก์ใหญ่อันดับต้นๆของโลกนะครับ ก็พี่มนตรีนี่เป็นศิษย์เก่าที่นี่เหมือนกันนะครับศิษย์เก่าปโทปโทปตรีด้วย ปตรีเหมือนกันปโทที่นี่นะครับวิศวะนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดให้พวกเราฟังเกี่ยวกับเรื่อง Hard Disk Technology ว่าข้างในกลไกทำไมมันวุ่นวายมากนักนะครับนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับขอเชิญคุณมนตรีเลยนะครับ
สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เกริ่นนิดนึงนะครับวันนี้ก็เป็น ก็คือว่า สิ่งที่จะพูดวันนี้มันจะมีอะไรบ้างก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับทางด้าน ประวัติศาสตร์ฮาร์ดดิสก์นิดนึงนะครับแล้วก็เกี่ยวกับ Hard Disk Technology แล้วก็เกี่ยวกับ Western Digital นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมี Presentation ให้ดูนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับ เป็น Present ของทาง Hitachi นะฮะอันนี้ อันนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับฮาร์ดดิสก์นะครับว่าปกติถ้าเราไม่มีจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้นี่ก็คือผมจะให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเนี่ยไม่มีฮาร์ดดิสก์เนี่ยเราจะต้องไปใช้เป็น library ขนาดใหญ่นะครับก็คือ เวลาที่จะไป search อะไรทุกวันนี้ปกติเราใช้ Google ถูกไหมฮะ วิธีทำนะฮะถ้าเกิดเราไม่มีฮาร์ดดิสก์เราก็ต้องนั่งพิมพ์แล้วก็ให้คนเนี่ยครับ เอาเอกสารไปหาใน library นะครับกว่าจะกลับมาได้กลับมา หาไม่เจอนะครับ อันนี้ในกรณีของ Google หรือว่าอินเทอร์เน็ตที่เรา search engine ต่างๆที่เราใช้กัน ในกรณีของ ATM ก็เหมือนกันนะครับ ทุกวันนี้เราใช้งานง่ายมากเลยก็คือเราใช้แค่เอา ATM กดนะฮะได้เงินออกมาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเรา ไม่มีนะฮะฮาร์ดดิสก์เราก็ต้องไปเข้าคิวตามแบงก์ต่างๆนะครับ พอไปถึงเนี่ยไปถึง teller นะฮะหรือว่าคนที่เราไปถอนตังค์ปรากฏว่าเงินหมด นะครับก็ต้องไปต่อคิวกันใหม่ นะครับในรอบหน้า นะครับ อันนี้เขาก็พูดในแง่ของ MP3 นะฮะว่าทุกวันนี้เรา ฟัง MP3 อย่างสะดวกสบายนะครับ เครื่องเล็กนิดเดียวเอง แต่ถ้าเกิดเราไม่มีนะฮะ เราก็ต้องทำแบบนี้ นะครับ ก็คือเอาไอ้เครื่องเสียงแปะไว้กับหัวแล้วก็ฟัง นะครับ ส่วนเวลาเราเนี่ยเราจะมาดูเนื้อเพลงนะฮะหรือว่ารายละเอียดต่างๆในเพลงเราก็ต้องแบกกันไปอย่างนี้นะฮะ ถ้าในกรณีเราไม่ได้ใช้ฮาร์ดดิสก์นะฮะ จบแล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวมาเข้าเนื้อหากันนะครับเกี่ยวกับฮาร์ดดิสก์นะฮะ เรามาดูประวัตินิดนึงนะครับเกี่ยวกับฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์ตัวแรกนะครับก็ถูกสร้างขึ้นมานะครับชื่อว่า IBM 350 Disk Storage Unit นะครับสร้างขึ้นมาในปรากฏตัวครั้งแรกนะครับใน วันที่ 4 กันยายน ปี 1956 นะครับขนาดก็อย่างที่เห็นนะครับประมาณสูงเท่าคน นะครับแล้วก็ ดิสก์เนี่ยมีขนาด 24 นิ้วนะฮะต่อ 1 แผ่นนะครับ ก็มีความจุ 5 เมกะไบต์นะครับ ก็เท่ากับเพลง MP3 ประมาณ 1 เพลงเท่านั้นเองนะครับน้ำหนักก็ 1 ตันนะครับในการขนส่งก็ต้องใช้เครื่องบินพิเศษในการขนนะครับ ก็มาคุยถึงอุตสาหกรรมฮาร์ดดิสก์นะฮะนิดหน่อยนึงนะครับก็อุตสาหกรรมฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะครับยังเป็นอุตสาหกรรมที่มีการขยายตัวค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า ก็อย่างที่ทราบอยู่ว่า digital media เข้ามานะครับทุกอย่างเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่ากล้องถ่ายรูปไม่ว่าวิดีโอเนี่ยทุกวันเนี่ยนะครับใช้ความจุค่อนข้างสูง นะครับ แล้วก็คนที่ เนื่องจากบริษัทฮาร์ดดิสก์เนี่ยตอนนี้มันเป็น ฮาร์ดดิสก์เองมันเป็น commodity product นะครับก็คือเป็น product ที่ทั่วๆไปใช้ เหมือนกับรถเหมือนกับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็แข่งกันหลักๆก็คือแข่งกันเรื่องของราคา นะครับเรื่องของ business model นะครับว่าใครจะทำผลิตฮาร์ดดิสก์ออกมาได้คุณภาพดีราคาถูกนะครับแล้วก็ถูกต้องตาม segment ของตลาดนะครับ ก็อันนี้ก็จะบอกถึงนะครับว่าฮาร์ดดิสก์เราเนี่ยที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะเห็นมีตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์นะครับในปี 1960 ในยุคแรกๆเนี่ยก็ยังเป็นเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วก็มาเป็นเดสก์ท็อปโน้ตบุ๊ก นะ ครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีเป็นพวก external hard drive นะครับอยู่ในพวก gaming นะฮะอย่างเกมคอนโซลปัจจุบันนี้ก็มี hard disk อยู่ข้างใน นะครับ MP3 หลายๆตัวก็มี hard disk อยู่ข้างใน Digital Photo นะครับมี micro drive ของ IBM ที่ทำอยู่ที่เป็นขนาด 1 นิ้ว นะครับมีในส่วนของ auto นะครับก็คือเป็นพวกเกี่ยวกับรถยนต์ต่างๆนะฮะที่จะมีฮาร์ดดิสก์อยู่ข้างในเพื่อทำการเก็บข้อมูลอย่างเช่น เกี่ยวกับ config ต่างๆ ที่อยู่ในรถนะครับหรือว่าเป็น MP3 ที่บิวมากับรถนะฮะ แล้วก็ยังมีในส่วนของพวก mobile phone แล้วก็ HD TV นะครับพวก Set Top Box ต่างๆ ทุกวันนี้ก็มีฮาร์ดดิสก์อยู่เหมือนกันนะครับก็จะเห็นว่าตลาดฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ แพร่หลายแล้วก็กว้างขวางมากนะครับ ลูกค้านะครับใน แง่ของฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะครับมีเกือบจะทุก segment แล้วนะครับปัจจุบันครับ ก็หลักๆก็คือเป็นผู้ผลิตต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องต่างๆนะฮะ storage OEM ก็อย่างเช่นที่เรายังเห็นที่มันเป็นstorage อย่างเช่นพวก Buffalo นะฮะที่เป็น external hard drive จนกระทั่งโตไปถึงขนาด EMC นะครับ EMC ก็คือเป็น OEM เหมือนกันนะครับ ตัวเขาเองไม่ได้ผลิตฮาร์ดดิสก์ก็เอาฮาร์ดดิสก์ของพวกเราเนี่ยอย่าง Seagate หรือว่า Western Digital เนี่ยไปใส่เพื่อผลิตเป็นสินค้าของเขานะครับ หรือว่าเป็น White Box Distribution ก็คือมันมากับอุปกรณ์เลยนะครับ อย่างเช่นฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ใน 360 ฮาร์ดดิสก์อยู่ใน PlayStation เป็นต้นนะครับ หรือว่าการขายเนี่ยก็มีอย่างเช่นตาม Channel ต่างๆนะครับ ซึ่งเยอะแยะเลยเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับในตลาดของ consumer product นะครับ ก็มีการนำไปใช้อยู่ค่อนข้างจะกว้างขวางนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นMP3 player DVD R นะครับ ก็คือเป็นการที่dump ตัว CD ลงไปเก็บไว้ ในเครื่องนะครับ หรือว่าบางคนที่ไปตามร้านคาราโอเกะอาจจะเคยเห็นนะครับ จะเป็นกล่องอยู่กล่องหนึ่งทุกวันนี้เนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากเพลงทุกวันนี้ที่เป็นVCD นะครับหรือว่า DVD เนี่ยถูก dump ลงไปในตัวบล็อกนั้นแล้วนะฮะ ก็หนึ่งกล่องก็เก็บได้ประมาณ 2-3 พันเพลงนะฮะ ผมมาแนะนำบริษัทผมนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับ Western Digital นะครับ ก็ Headquarter เนี่ยอยู่ที่Lake Forest แคลิฟอร์เนียนะครับ ก่อตั้งขึ้นในปี 1980 นะครับ ตอนนี้ปัจจุบันเป็นบริษัทที่ใหญ่อันดับ 2 ของโลกนะครับ ที่ผลิตฮาร์ดดิสก์อยู่ นะครับ อันนี้ผมจะไปเร็วๆนะครับ เพราะว่าเวลาน้อยมากนะครับ แล้วก็แผ่นใสผมเตรียมมาเยอะมากเลย ก็ผลิตทุกอย่างครับ WD นะครับ ตั้งแต่ 3.5 2.5 1 นิ้วตอนนี้เลิกผลิตไปแล้ว เนื่องจากไม่คุ้มนะครับ มันกำไรน้อยนะครับ แล้วก็ 1.8 นิ้วที่ ผลิตก็ไม่ได้ผลิตแล้วเหมือนกันนะครับ ครับ ก็ปัจจุบันก็ เน้นไปทางด้าน customer focus ก็คือเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่เน้นไปตามcustomer ต่างๆนะฮะ เช่น ตลาด AV ตลาด Automation นะครับ ตลาดโน้ตบุ๊ก ตลาด Set Top Box เขาก็จะแยกไปเป็นเกมเป็นสายๆไปนะครับ ส่วนใหญ่ WD ก็คือจะเน้นทางด้าน quality กับราคานะครับ ซึ่งถูกกว่าเขาแล้วก็คุณภาพที่ดีนะครับ ก็ที่เมืองไทยนะครับก็จะมีอยู่ที่ บางปะอินนะครับกับที่นวนครนะครับมีอยู่2ที่นะครับแล้วก็เรามีออฟฟิศ site อยู่ทั่วโลกนะครับ นะครับอันนี้เราก็เข้าสู่เนื้อหานะครับที่ผมจะมาพูดเกี่ยวกับฮาร์ดดิสก์ในวันนี้ ฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะครับในแต่ละเจ้าเนี่ยครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยคุณสมบัติทั่วๆไปจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเนื่อง